สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวรูด งวดประจำวันที่ 12 พฤษภาคม 2565 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของวันที่ 11 นะครับผม สำหรับวันที่ 11 นะครับผม แอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 7 นะครับผม สำหรับ 7 นะครับผม ก็มา ในรอบพิเศษนะครับผม 76 นะครับผม และก็ 37 นะครับผม แล้วก็มาในรอบ VIP นะครับผม 87 นะครับผม 3 ตัวก็เกือบแตกนะครับผม แอดมินให้ 179 นะครับผม ออก 187 นะครับผม ก็ผิดไปอย่างละแต้มนะครับผมสำหรับชุด 3 ตัวนะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 12 นะครับผม สำหรับวันที่ 12 นะครับผมแอดมินก็ให้รูดอยู่ที่ 8 นะครับผม สำหรับ 8 นะครับผมก็จะมี 80 นะครับผม 81 82 83 84 85 86 87 88 และก็ 89 นะครับผม สำหรับตัวที่แอดมินชอบเป็นการส่วนตัวนะครับผมก็จะมี 81 82 83 84 85 และก็ 86 นะครับผม ถ้า FC พี่น้องชอบก็ตามนะครับผม ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะครับผม แอดมินก็มานำเสนอนะครับผมเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นตัวเลือก ให้กับ FC พี่น้องนะครับผมเอาไว้พิจารณานะครับผม ถ้าไม่ชอบตามที่แอดมินเจาะให้นะครับผมก็สามารถจับคู่เองได้นะครับผม สำหรับ 8 นะครับผม ก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผมความชอบก็ต่างกันนะครับผม สำหรับชุด 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็ให้อยู่ที่ 784 นะครับผม 182 583 และก็ 285 นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผม กด love กดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอให้ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ